รัฐวัฒน์จัดให้
เมื่อไม่นานมานี้ MULTY Beauty ร้านรวมเครื่องสำอางเกาหลีแหล่งเช็คอินของวัยรุ่น ร่วมกันกับบริษัท ซี แม็ก เทคโนโลยีจำกัด จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ดูแลผิวยอดฮิตจากประเทศเกาหลีเจาะกลุ่มวัยรุ่นทุกเพศทุกวัยที่ใส่ใจดูแลปฏิบัติผิวด้วยไอเทมง่ายๆ ใช้ได้ทุกวัน ทั้งผลิตภัณฑ์มาร์กหน้าจากฟาร์มสกินที่มีหลายสูตรให้เลือกใช้สามารถใช้ได้ทุกวัน และผลิตภัณฑ์จากเซเดมาที่มีทั้งลายทำความสะอาด cleansing สูตรน้ำที่สามารถเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางออกได้อย่างง่ายดายสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิว แม้ผิวที่แพ้ง่าย ใช้คู่กันกับน้ำตบมหัศจรรย์เพื่อผลัดเซลล์ผิวเก่า สร้างผิวใหม่ให้มีความแข็งแรงมาพร้อมกันกับมาร์กหน้าที่มอบความชุ่มชื้นให้ผิวอิ่มน้ำ พร้อมกันนี้ได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ฮอตคู่จิ้น เซ้นต์ ศุภพงษ์และซีพฤกษ์พานิชนักแสดงหนุ่มสุดฮอตจากซีรีส์ Why R U The Series
ก็วันนี้เรียกได้ว่าเป็นงานเปิดตัวครับพรีเซนเตอร์ด้วย แล้วก็ของทางร้านด้วยที่เป็นอีเวนต์วันนี้ก็ของผมเป็นแบรนด์ฟาร์มสกินส่วนของพี่ซีครับ
ครับผม ของผมเป็นเซรามาครับเป็น Micellar Cleansing Water นะครับ
ใช่ครับ ใช่ วันนี้ก็มีร่วมกิจกรรมกันครับ กิจกรรมให้กับทางทางพี่ๆแฟนคลับ แล้วก็เราก็มีเรียกได้ว่าเป็นเป็นการแนะนำสินค้าต่างๆเนาะของพวกเราที่เป็นพรีเซนเตอร์กันครับ
ใช่ ครับผม
ทั้งสองผลิตภัณฑ์เนี่ยครับมีความแตกต่างแล้วก็มีคุณสมบัติยังไงครับ
เราเองทางทางเขาคงเห็นผมแบบแต่งหน้าบ่อยแล้วฮะจนแบบมี cleansing makeup ล้างหน้าอย่างเงี้ยพอเราแต่งหน้าบ่อยเราต้องทำความสะอาดหน้าอยู่แล้วตัวนี้มันจะเป็นปลอดสารเคมีครับผมแล้วก็มีส่วนผสมแบบที่ดีครับผมแล้วก็ขจัดแบบหมดจดครับผมแล้วก็ที่สำคัญปรับสภาพผิวให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรสมดุลผิวอะครับผม
ส่วนของผมครับเรียกได้ว่าตามคอนเซปต์เลยใช้แล้วใช้ everyday every young ครับเปรียบเสมือนกับว่าเขามีหลายสูตรครับแล้วเราสามารถใช้ทุกสูตรเนี่ยบำรุงในปัญหาต่างๆให้เรารู้สึกว่าเอ้ยปัญหานี้เราอยากจะแก้ไขทางฟาร์มสกินตอบโจทย์มากๆเลยครับ
สำหรับเมื่อสักครู่นี้บนเวทีก็มีการมาร์กหน้าให้กับผู้โชคดีไปแล้วนะครับ
ครับ
ในส่วนของพี่ซีพี่เซนเอง ถ้าสมมติว่าให้มาร์กหน้าให้กันและกันอยากจะมาร์กส่วนไหนให้กันและกันครับ
มาร์กหน้ามาร์กหน้าฮะ
ถ้าสมมติว่าถ้าถ้าไม่ใช่หน้า
ถ้าไม่ใช่หน้าใช่ไหมครับ
<laughs> ถ้าไม่ใช่หน้า
อ่ามาคอไหมคอตากแดดบ่อยใช่น่าจะต้องมาคอครับ
มาร์คคอ มาร์คส่วนไหนที่แบบว่าเราไม่มีเสื้อผ้าปิดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
แต่น้องเองชอบมาร์กหน้าอยู่แล้วใช่
ใช่ครับ
พี่ซีแล้วครับ
ครับของผมก็น่าจะมาร์คคอข้างหน้าครับเมื่อกี้น้องคอข้างหลังฮะใช้สองแผ่นเลยมาทั้งคอ
ครับ ได้
<laughs>
ครับของผมก็มีได้พักผ่อนบ้างครับใช่แต่ว่าก็เหมือนกับพักผ่อนแบบเราสนุกกับงานอย่างล่าสุดก็มีถ่ายนิตยสารก็ไปที่สมุยครับก็เหมือนกับพักผ่อนไปในตัวเลยแล้วก็ทำงานไปด้วยเลยครับครับไปไปเออเป็นเป็นงานเดี่ยวผมเองครับใช่
ถอดเสื้อถอดเสื้อไหม
อะไรนะครับไม่ถอดไม่ถอดไม่ถอด <chuckles> แวบๆแวม
ถอดเสื้อไหม เฮ้ยไปทะเลต้องถอดเสื้อหน่อยแล้วแหละ
ๆ หน่อย ๆ อา ครับ
<laughs> แบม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 
ใช่
ช่วงนี้เห็นพี่ซีฟิตหุ่นด้วย
โอ้ยช่วงนี้แบบเพลาฮะเพลาครับผมแต่เราจะกลับมาเล่นวันที่ยี่สิบนี้เพราะว่าเรา
เอาลง รู้สึกไงบ้างครับ เวลาแบบสาว ๆ มองเราว่าเป็นคนแบบหุ่นเซกซี อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยเซ็กซี่เหรอพี่
<chuckles>
จริงๆผมเราเราเป็นคนชอบเล่นฟิตเนสอยู่แล้วถ้าเขามองอย่างนั้นเราก็รู้สึกดีฮะดีเรารู้สึกว่าถ้าเขาชอบในความแบบนี้ของเราหรือว่าความเซ็กซี่เราเราก็แบบเออก็ทำเต็มที่ที่สุดใช่นี่น้องก็เซ็กซี่เหมือนกัน
อา
มา ส สายผมไม่เซกซี ผมไม่เซกซี ผม
เซ็กซี่มีรอยสักอยู่
ผมแบบว่า อันนั้น อันนั้นงาน อันนั้นงานละครครับ ภาพยนตร์ ภาพยนตร์เป็นรอยสักครับ
อืม
ใน ในเรื่องวอนเธอ
คิดคิดอยากจะสักในชีวิตจริงบ้างไหมครับ
อะไรนะครับ
คิดอยากจะสักในชีวิตจริงบ้างไหม?
เป็น ถ้าเจอลายที่ใช่อาจ อาจจะสักก็ได้ แต่ว่าผม ผมมองว่าเอาความแบบว่าตรงนั้นดีกว่า ว่าตรงนั้นเรารู้สึกว่า เออ เราถูกใจ อยากสักไม่อยากสัก ถ้าแบบอยากสักอาจสักก็ได้ แต่ถ้าไม่อยากสักก็อาจจะแบบ เฮ้ย ถามคุณแม่ก่อน อะไรอย่าง งี้ ครับ
ซีครับ เดี๋ยว
ครับ
วกกลับมาที่กระแสที่เกิดขึ้นนิดหนึ่ง
ครับ
เรื่องของกระแส ดราม่า เนาะ ที่เกิดขึ้นทางอินเทอร์เน็ต
ครับ
เรื่องราวของนมยี่ห้อหนึ่ง ตอนนี้ที่พี่ซีก็ได้ออกมาขอโทษแล้ว
อ๋อ ครับ
หลังจากที่เกิดกระแสไปเป็นไงบ้างครับผลตอบรับ?
โอ้เราเราเราก็รู้สึกผิดครับผมก็อยากจะขอโทษทุกคนด้วยเหมือนกันเพราะว่าคลิปนั้นก็แบบเมื่อสามปีที่แล้วใช่เราก็อยากจะขอโทษทุกคนที่อยู่ในคลิปหรือว่าคำแนะนำทุกคนที่ติชมเราเราก็เอามาปรับใช้เราจะระวังตัวมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่าเป็นตัวแทนของเพื่อนแล้วกันเราไม่ได้มีเจตนาอะไรกันที่แบบไม่ได้ดีไม่ได้แบบคิดไม่ดีคิดไม่ดีในตอนนั้นครับผมเราก็จะระมัดระวังตัวในการทำคอนเทนต์มากขึ้นแล้วก็ทำอะไรก็ระวังคิดให้มากขึ้นแล้วก็ขอบคุณทุกคำติชมใช่จะนำไปพัฒนาตัวเองครับผม
รัฐวัฒน์จัดให้